ตรฐานมันต้องมีการสกัด เพราะมันเป็น
ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยเพิ่ม 12 ราย รวมจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รอบใหม่ 95 คน ส่วนใหญ่กระจุกอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี 10 ราย อีก 2 รายอยู่ในพื้นที่อำเภอม่วง 30 และอำเภอน้ำยืน ผู้ป่วยรายใหม่ส่วนใหญ่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและไม่มีอาการรุนแรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าขณะจังหวัดอุบลราชธานีถือเป็นพื้นที่เสี่ยงในการพบเชื้อโควิด -19 จึงต้องประเมินสถานการณ์ทุกวัน ส่วนพิจารณาการยกระดับการป้องกันการควบคุมโรคจะต้องเป็นมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี ดังนั้นจึงขอความร่วมมือประชาชนงดการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง สถานที่ที่มีคนแออัดอยู่บ้านหยุดเชื้อต่อไป หากมีความจำเป็นที่ต้องเดินทางขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำหรือแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง ตรวจวัดอุณหภูมิ สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะและฮักอุบล สำหรับบุคคลในครอบครัวผู้ที่มีประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วย ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ต้องรีบเข้ารับการตรวจทันที ส่วนสถานประกอบการร้านอาหารตลาดสดขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยลงให้เร็วที่สุด
นอกจากนั้นนะคะทางด้านคุณปิยพรนะคะ บอกว่าศูนย์เด็กเล็ก
สถานศึกษาเนี่ยอาจจะกระทบการเรียนการสอนถ้าหากว่าที่อื่นก็ยังเรียนอยู่